ช้างน้อย Kent สวัสดี ฉัน Kent เจ้าช้างน้อย Kent วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันดีนะ เดากันออกไหมเด็กๆ ฉันมีกระดานดำวิเศษ โอเค มาดูว่าฉันจะสอนอะไร เรามาดูกันเถอะ นั่นคือรูปอะไร เธอรู้ไหม โอ้ รูปทรงนี้เรียกว่าอะไร พวกเธอเดากันออกไหมล่ะ เอาน่า ลองเดาดู ใช่แล้ว มันคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลองระบายสีลงไปนะ ลองระบายดู ขีดลงไปเลย พวกเธอคิดว่าฉันระบายสีอะไร พิงค์ คือสีชมพู เหมือนกับอมยิ้มไงล่ะ พวกเธอต้องเคยกินอมยิ้มแน่ๆละ เอาละนะ มาถึงรูปทรงต่อไป เอาแล้ว เธอคิดว่ามันคือรูปทรงอะไร ลองเดากันดูไหม เดาออกหรือเปล่า มันคือวงกลม ฉันจะระบายสีลงไปในวงกลมนี้นะ ขีดลงไปเลย วาดให้เต็ม ระบายให้เต็มเลย เอาละนะ และเธอคิดว่าสีนี้คือสีอะไร Yellow คือสีเหลืองเหมือนกับพระอาทิตย์ ว้าว ลองวาดพระอาทิตย์แล้วระบายสีดูสิ เอาละนะ รูปทรงต่อไปที่ฉันกำลังจะวาดคืออะไร พวกเธอรู้จักไหม รูปทรงนี้คืออะไร ไหนลองเดากันมาสิ ได้ไหม มันคือสี่เหลี่ยมจัตุรัส พวกเธอเดาถูกกันหรือเปล่า มาระบายสีกันนะ เอาค่อยๆขีดเขียนลงไป ระบายให้เต็มเลย ระบายลงไป กำลังจะเสร็จแล้ว เธอรู้ไหมว่ามันคือสีอะไร กรีน สีเขียว เหมือนกับบล็อกโคลี อะ ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ เราลองเอารูปทรงต่างๆมาทำเป็นรถบัสไหม เอาสี่เหลี่ยมผืนผ้าลงมา วงกลม สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วย แล้วยังไงต่อล่ะ ว้าว เห็นไหมมันกลายเป็นรถบัสแล้ว ดูรถบัสฉันสิ พร้อมจะไปกันหรือยัง หวังว่าเธอจะสนุกนะกับการเรียนเรื่องรูปทรงวันนี้ บ๊ายบาย โอ้ เสียงกริ่งร้องดัง ใครมานะ สวัสดี ฉันชื่อช้างน้อย Kent วันนี้เรามาย้อนเวลาด้วยเครื่อง Time Machine กัน ว้าว มันคืออะไรเนี่ย มาดูกัน มันคือเครื่องย้อนเวลา มาลองใช้กันดีกว่า ฉันจะเปิดเครื่องมันยังไงนะ ลองขยับตรงนี้ดู โอ้มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่
ฮะ
โอ้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยนั่นถ้ำใช่ไหม ไปดูกันดีกว่า นั่นมันรูปมือนี่ ระบายสีข้างในไปเลย ไปดูรูปอื่นๆข้างในดีกว่า รูปคนกระท่อม ระบายสีคนกัน รูปช้าง กระท่อม มาระบายสีข้างในกันให้เต็ม รูปบัว ฉันชอบระบายสี ฉันหิวมากเลย นี่มันอร่อยจริงๆนะ เฮ้ยเธอจะไปไหนอ่ะ โอ้ไม่ ฉันกลับไปที่เครื่องย้อนเวลานะฉันอยากกลับบ้านแล้ว
สวัสดีเคน
สวัสดี ฉันชื่อช้างน้อยเคนสวัสดีเบอร์ดี้ วันนี้เราจะไปหาสมบัติกัน ภารกิจของวันนี้ ว้าว เธออยู่ที่นี่ สะพาน ป่า ทะเล ยอดเขา เกาะสมบัติ ใช่แล้ว รีบไปเอารถดีกว่า รถยนต์ รีบขับไปกันเลย เย้ Kent ขับรถข้ามสะพาน วี ฮะ Kent ไปเจอรถบิ๊กฟุต รถบิ๊กฟุต Kent ขับรถบิ๊กฟุต เย้ ล้อมันใหญ่มากเลย วี Kent ไปเจอเรือแล้ว เรือ รีบกระโดดขึ้นเรือ Kent ขับเรือไปเรื่อยๆ วี Kent ไปเจอเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ Kent กระโดดขึ้นเฮลิคอปเตอร์ วี Kent ขับเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วย ว้าว นั่นฉันเกือบจะถึงแล้ว ไปกันเลย มาถึงแล้ว ในที่สุดก็เจอ Kent เปิดหีบสมบัติ เจอเครื่องบิน ว้าว bye bye สวัสดี ฉันชื่อช้างน้อยเคนส์ภารกิจของฉันวันนี้คือการเล่นกับเพื่อน ภารกิจของวันนี้ ไปเล่นกับเพื่อน ฮ่านึกออกแล้ว Kent เดินไปเอาของเล่นที่หน้าห้อง ฮะ ไม่มีใครอยู่เลย Kent ออกไปตามหาเพื่อนๆดีกว่า
สวัสดี Kent เฮ้
เฮ้อ
หืม
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์สีน้ำเงิน ลูกฟุตบอล ลูกฟุตบอลสีส้ม Kent ออกไปตามหาเพื่อนคนอื่น อ่ะ นี่ของเล่น เรือ เรือสีเหลือง ลูกฟุตบอล ลูกฟุตบอลสีม่วง Kent ออกไปตามหาลีโอ เจอแล้ว ขอบคุณนะ รถยนต์ รถสีชมพู ลูกฟุตบอล ลูกฟุตบอลสีแดง Kent ไม่มีของเล่นเหลืออยู่แล้ว Kent กลับไปที่บ้านของเขา เพื่อนทุกคนอยู่ในบ้านรอเล่นกับ Kent เรือ เฮลิคอปเตอร์ รถยนต์ ภารกิจวันนี้สำเร็จแล้ว Kent ตามหากล้วย สวัสดี ฉันชื่อช้างน้อย Kent วันนี้เรามาหากล้วยกันเถอะ ภารกิจของวันนี้ ขอบคุณนะ ตามหากล้วย Kent จะออกไปตามหากล้วย Kent เจอลีโอเพื่อนของเขาแล้ว
สวัสดี
สวัสดีลีโอ กล้วยเหรอ
ไม่ใช่ แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล Kent กินแอปเปิ้ล
เย้
ไปก่อนนะ
บาย Kent
Kent ไปเจอโมโม สวัสดีโมโม
สวัสดี
นี่กล้วยเหรอ
มันคือส้ม
ส้ม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Kent ออกไปตามหาต้นกล้วย นั่นคือกล้วยใช่ไหม Kent เจอกับจิม
สวัสดีเคน
สวัสดีจิม กล้วยใช่ไหม
กล้วย ว้าว
ว้าว ในที่สุดเจ้าช้าง Kent ก็เจอกล้วย
เย
เย้้ อร่อย
บายบายเคน
บ๊ายบาย แอปเปิลส้ม กล้วย ภารกิจวันนี้สำเร็จแล้ว เจ้าช้างน้อย Kent วันนี้เรามาเรียนเรื่องรถยนต์ชนิดต่างๆ Kent มาแล้ว หนังสือของรถยนต์ชนิดต่างๆ มาเปิดหนังสือดูกันเลย ว้าว รถไอศครีม ฮะ รถไอศครีมแบบนี้เหรอ รถไอศครีม ไอศครีมมาแล้ว ฮะ ไอศครีม ว้าว วู้ฮู้ Kent กินไอศครีม อร่อย ฮะ ปากกา อี มันกินไม่ได้นี่ ฮ่า มาดูรถคันต่อไปนะ รถดับเพลิง ว้าว ฮ่า Kent ทำอาหาร ไฟไหม้ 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 เราต้องขอความช่วยเหลือจากรถดับเพลิงนะ รถดับเพลิงมาแล้ว รถดับเพลิง มาช่วยดับไฟเร็ว มาดับไฟให้แล้ว เอาน้ำไปโดนหน้า Kent โอ้ไม่นะ มาดูรถคันต่อไปกันนะ รถโรงเรียน เด็กๆขึ้นรถโรงเรียนกันไหม Kent ขับรถโรงเรียน Kent ขับรถโรงเรียนก็ได้นะ อะไรอะ โอ้ไม่นะ รถโรงเรียน มาดูหน้าต่อไปนะ รถยนต์ ฮ่ารถยนต์เหรอ เสียงบีบแตร รถยนต์ อะเพื่อนมารับแล้ว ลาก่อนเด็กๆ เจ้าสิงโตลีโอและเจ้าลิงชื่อทิมนั่งกินผลไม้กัน ช้างน้อย Kent เดินมาแล้ว ฮะ กินอะไรกันน่ะ มีผลไม้มากมายเลย ช้างน้อย Kent หิวแล้วนะ ท้องร้องแล้วเนี่ย อะเจ้า Kent ภารกิจของเธอวันนี้ อะไรหรอลีโอ วาดเส้นเป็นรูปต่างๆหรอ มันคืออะไรนะ มาทำอะไรสนุกๆกันเถอะ Kent หยิบดินสอขึ้นมานะ ดินสอพร้อมแล้ว Kent เขียนเส้นตรงต่อกันสิ ว่าเส้นตรงที่1 2 3และเส้นตรงที่4เก่งมาก Kent เส้นตรง ตรงเหมือนตึกเลยเห็นไหม เปลี่ยนหน้าใหม่นะ วาดเส้นตรงตามแนวนอนสิ วาดเส้นแนวนอนที่1เส้นที่2เส้นที่3เก่งมากเลย Kent เส้นตรงตามแนวนอนได้เป็นเส้นขนานเหมือนถนนเลยนะ หน้าต่อไปนะ อะไรดีนะจะวาดเส้นซิกแซกได้ไหม Kent ขึ้นลงแบบนี้เหรอ เป็นหยักไปเรื่อยๆไง แบบนี้ใช่ไหม เย่เก่งจริงๆเลย Kent เส้นซิกแซก คล้ายๆภูเขาเลยนะ เปลี่ยนหน้าต่อไปนะ แล้วเส้นโค้งล่ะ ใช่ Kent วาดเส้นโค้งได้ไหม ค่อยๆลากเส้นเป็นคลื่นแบบนี้ โค้งแบบนี้เหรอ เก่งมากเลย Kent เส้นโค้ง เหมือนคลื่นน้ำทะเลเลย หน้าต่อไปนะ เส้นประล่ะ ใช่ เส้นประไง ได้เลย วาดเส้นเล็กๆต่อกันแบบนี้ เก่งมากเลย เส้นประ เหมือนมดเดินไปมาเลยนะ ปรบมือให้ Kent หน่อย วันนี้ Kent ทำภารกิจวาดเส้นต่างๆเสร็จแล้ว เส้นตรง เส้นแนวนอน เส้นซิกแซก เส้นโค้ง เส้นประ ว้าว เรามากินผลไม้กันเถอะ อย่าลืม subscribe และดูวิดีโออื่นๆนะ ช้างน้อย Kent